How's it going, everybody? สวัสดีครับทุกคนครับ เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าพูดถึงพลังงานที่ใช้ได้อย่างไม่มีวันหมด ต้องนึกถึงนี่เลยนะครับ พลังงานหมุนเวียนหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า renewable energy แล้วพลังงานหมุนเวียนมีอะไรบ้างครับ There are examples all around us. มีตัวอย่างรอบตัวพวกเรานะครับ สังเกตนะครับว่าคำว่า around ที่แปลว่ารอบตัวนั้นไม่ได้ออกเสียงว่า allow allow แปลว่าอนุมัติอนุญาตนะครับ นี่คือ around มี r around แล้วก็มีนอดอท้ายคำอีกครับ around ลองพูดดูนะครับ
Around.
There are examples all around us. มีอะไรบ้างครับ นี่ครับ แสงอาทิตย์ sunlight ลม wind น้ำ water แล้วก็ยังมี biomass ชีวมวล และ biogas ก๊าซชีวภาพด้วยครับ ตัวอย่างอื่นๆนะครับ มีขยะ waste ซึ่งขอเจาะคำนี้หน่อยครับคำว่าขยะเนี่ย นอกจากคำว่า waste แล้วก็ยังใช้คำอื่นได้นะครับ อย่างเช่น garbage trash หรือชาวอังกฤษก็จะเรียกว่า rubbish นะครับ ปัจจุบันประเทศไทยมีการนำพลังงานหมุนเวียนมาผลิตไฟฟ้าด้วยนะครับ Many renewable energy sources in Thailand are used to generate electricity. โดยวางเป้าหมายว่าสิ้นปีพศ 2580 จะต้องมีกำลังผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนรวม 18,696 เมกะวัตต์ เช่นถ้าแยกตามประเภทของโรงไฟฟ้าก็จะเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ 8,740 เมกะวัตต์ โรงไฟฟ้าชีวมวล 3,500 เมกะวัตต์ โรงไฟฟ้า floating solar ร่วมกับโรงไฟฟ้าพลังน้ำ 2,725 เมกะวัตต์ โรงไฟฟ้าพลังงานลม 1,485 เมกะวัตต์ โรงไฟฟ้าก๊าซชีวภาพ 1,183 เมกะวัตต์ โรงไฟฟ้า solar hybrid โรงไฟฟ้าชุมชน 550 เมกะวัตต์ โรงไฟฟ้าขยะ 444 เมกะวัตต์ และโรงไฟฟ้าพลังน้ำ 69 เมกะวัตต์ครับ ซึ่งคำว่า mega ที่แปลว่ายิ่งใหญ่ ไม่ได้ออกเสียงว่า Mecca เพราะ Mecca ก็จะเป็นกรุงเมกกะในประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับ ส่วน MEGA นั้นออกเสียงว่า mega mega อย่างเช่นจะบอกว่าเพลงนี้มันฮิตมาก ๆ ครับ ก็ใช้ประโยคนี้ได้ This song is a mega hit หรือ This song is a huge hit ฮิตมาก ๆ ยิ่งใหญ่ mega อย่างนี้ครับ ซึ่งตัวเลขนี้มาจากแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศไทย พศ 2561 ถึง 2580 ฉบับปรับปรุงครั้งที่ 1 หรือแผน PDP 2018 Revision 1 โดยแผนนี้จะให้ความสำคัญกับความมั่นคงทางพลังงาน เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อมเป็นหลักครับสำหรับวันนี้ลากันด้วย core message นี้ Clean Energy for Life ใช้พลังงานสะอาดเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของทุกคนครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ